กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
คู่เพื่อนซีครับสาวสุดแซ่บเข้าสู่รอบล่าแสน
ตอนแรกก็นึกว่าจะไปซะแล้วนะ แต่อยู่ดีก็พลิกเกมกลับมาแล้วก็เข้าสู่รอบล่าแสนได้สุดยอดมากๆนะครับ
เพื่อลูก
ยิ่งคำสุดท้ายที่คุณไม่เป็นคนตอบนี่โอ้โหมันโดนใจเลยพอบอกว่าจะเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกตอบแล้วมันโดนใจจริงๆ
เออคุณมิ้นนี่คือลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ขวบสี่เดือนค่ะ
หนึ่งขวบสี่เดือน
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
โอ้สนุกเลย
คุณทรายล่ะครับ
สองขวบสามเดือนค่ะ
โอ้กำลังวัยใกล้ๆกัน
ครับเพื่อทุนการศึกษาของลูกนะครับเอางี้เป็นคนมีลูกเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยเราเห็นใจนะฮะเราจะให้คุณได้ดูคำปริศนาเงินแสนก่อน
ครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
และนี่คือคำของคุณสองคนครับ
โอ้ย ไม่มีข้างล่างเลยมีแต่ข้างบน
นี่เราเห็นใจแล้วนะฮะ
ครับ
ไม่มีข้างล่างเลย
ก่อนที่จะตอบสำหรับคำปริศนาเงินแสนนะครับต้องผ่านด่านแรกกันก่อนนะฮะสี่สิบห้าวินาทีกับการไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมดสามคำนะฮะสามคำนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้แน่นอนนะครับ และที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
ตั้งใจให้ดีครับเพราะทุกคำมีความหมายนะครับได้หนึ่งคำเท่ากับเรามีเงินสะสมแล้ว ห้าพัน บาทพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มที่คำแรกก่อนนะครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ สี่สิบห้าวินาทีเป็นของคุณจัดการให้ดีนะฮะ อักษรมาครับ
รอบนี้ปรึกษากันได้นะครับช่วยกันได้ครับ
มั่นใจแล้วค่อยกดหยุดเวลานะครับ
เก็บ เก็บ อะไรอ่ะ รักษา
รักษา
รักษาเอา
อาการเจ็บป่วย
รักษา
กดแล้วครับ
กดแล้วนะครับตอบว่า
รักษาอาการเจ็บป่วยค่ะ
มาดูกันนะฮะว่าคุณจะไขคำแรกได้หรือเปล่านะครับ รักษาอาการเจ็บป่วยเป็นคำตอบที่
เหลือกี่วิอ่ะเหลือสามสิบโอเค
ตอบมาคำแรกครับใช้เวลาไปพอสมควรนะครับแต่แน่นอนครับตอบถูกรับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท
เหลืออีกสองคำกับเวลาอีกสามสิบวินาทีคำละสิบห้า สิบห้าได้อยู่นะครับ
กำลังดีนะครับคำต่อไปมูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
บัณฑิตเหรอ
อยู่มั้ง
อยู่ข้าง
อยู่ข้าง บรรจุภัณฑ์
กดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
ตอบว่า
อยู่ข้างบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อยู่ข้างบรรจุภัณฑ์นะครับจะไขได้หรือเปล่านะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ตอบคำเมื่อสักครู่ถูกนะฮะรับอีก ห้าพัน บาทตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท
และทำเวลาได้ดีมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกสิบหกวินาทีปล่อยให้เวลาหมดได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วค่อยตอบช่วงท้ายนะครับ
ระวังนะครับอย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับถ้าตัวอักษรขึ้นครบหมายความว่าคำนั้น ถือว่าตอบไม่ได้ สิบหกวินาทีใช้คุ้มที่สุดครับและนี่คือคำสุดท้าย ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สามครับ อักษรมาครับ
ปล่อยให้เวลาหมดได้นะครับ
เป็น
เวลาหมดแล้วมีโอกาสในการตอบอยู่นะครับ
เป็นข้อความ
ข้อความ เป็นข้อความ
ไม่ต้องรีบนะครับ
เตือนไม่ต้องปล่อยให้หมดเป็นข้อความเตือน
ต้องตอบแล้วครับ
เป็นข้อความเตือน
เป็นข้อความเตือนค่ะ
เป็นข้อความเตือนลองดูนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ เป็นข้อความเตือน เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
คือว่าต้องเป็น ระวังเด็กอายุอะไรอย่างเงี้ย
สมกับเป็นเพื่อนซีกันมากๆนะครับว่าช่วยกันปรึกษากันนะครับสามคำทำได้หมดเลยนะฮะตอนนี้เงินสะสมรวมกันเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาดูคำที่คุณทรายและคุณบินไขได้นะฮะคำแรกนะครับคือคำว่ารักษาอาการเจ็บป่วย
อะไรเด็กและสตรีมีครรภ์อะ
คำที่สองนะครับคือคำว่าอยู่ข้างบรรจุภัณฑ์
และคำสุดท้ายเมื่อสักครู่นะฮะคือคำว่าเป็นข้อความเตือน
สามคำที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านะฮะให้ปรึกษากันนะครับว่าสามคำนี้จะสามารถโยงไปหาคำปริศนาเงินแสนได้ว่าอย่างไรบ้างมีเวลาสักเล็กน้อยเชิญครับ
น่าจะแบบ
ยา
ห้ามห้ามเด็กและสตรีมีครรภ์อะไรประมาณนั้นเนาะ
เออเด็กและสตรีมีครรภ์เพราะว่าไม่มีสระข้างล่าง
อืม ใช่ใช่ แต่ว่าแต่ว่ามันมีคำหน้าไอ้นี่นะเด็ก
ระวัง
ตอนนี้
ห้ามรับประทานเด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานปะวะ
หมดเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเงินในมือที่มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้เป็น หนึ่งแสน บาทครับ
ขอให้โชคดีครับคุณมีเวลาในการตอบคำปริศนาเงินแสนก่อนหมดเวลา ยี่สิบ วินาที ถ้าเวลาหมดสัญญาณออดแล้วก็ไฟสีแดงขึ้นถือว่าเกมจบทันทีนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้สามคำเรามีอักษรตัวช่วยสามตัวอักษร
ควร ควรฝึกเดี๋ยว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 
และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณเพื่อไปล่าแสน เชิญครับ
ควร
ควร
ตอบมาก่อนครับพูดมาก่อนครับ
ควร
ควร ควรต้อง
ไม่ใช่ต้องควร
อะไรวะ กับ
พูดเยอะๆพูดออกมาเยอะๆ
กิน กิน
ไม่มีคำที่คุณพูดเลยครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีคำที่คุณพูดออกมาครับ
และ และ
ไม่มีครับ
และเก็บ
คืออะไร
เก็บ เก็บใน
ไม่มีครับ หมดเวลาครับ
คุณรู้ไหมว่าสามคำที่คุณไขมายากกว่าคำปริศนาเงินแสนอีก
จริงเหรอ
สามคำนี้เกี่ยวข้องอะไรกัน รักษาอาการเจ็บป่วยมันคืออะไรครับมันคือยา
ยา
ยา
อยู่ข้างบรรจุภัณฑ์คืออะไร
ฉลาก
ฉลาก
ฉลากเป็นข้อความเตือนคือเขาทั้งหมดเนี่ยเขามีไว้ทำไม
ข้อความเตือนเนี่ยคุณเคยได้ยินคำว่าอะไรบ้างสำหรับยา
การ
คำแรกคือคำว่าโปรดโปรดอะไร
โปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา
โปรดอ่าน ฉลากก่อนใช้ยา
ถูกต้องฮะ
นี่คือคำปริศนาเงินแสนคือคำว่าโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ก่อนใช้ยา
ได้ยินแทบทุกวันเลยนะโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยาเนี่ย
แล้วยิ่งเป็นคุณแม่ทั้งหมดเนี่ยเวลาได้ยามาตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องอ่านฉลากมันต้องอ่านก่อนนะครับเพราะว่าคำสุดท้ายเนี่ยคือเป็นข้อความเตือนคือยาแต่ละชนิดเนี่ยมีข้อบ่งชี้ที่แตกต่างกันบางชนิดต้องทานทันทีหลังจากทานอาหารหรือบางชนิดทานหลังอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมีพวกคำเตือนไว้อย่างนี้นะฮะคือต้องอ่านฉลากให้ดีก่อนก่อนที่จะรับประทานยาเพื่อให้ยาตัวนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน
เอานะหนึ่งแสนไม่ได้แต่วันนี้ก็รับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี